สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มี ไม่มีโปรโมชั่นแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ไป3รอบแล้วเนาะครั้งนี้ก็เลยไม่มีเดี๋ยวรอโปรโมชั่นในเดือนธันวาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะประกาศวันไหนแต่มีแน่นอนเพราะเนื่องจากเป็นเดือนสิ้นปีนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปีดังนั้นเนี่ยต้องมีแน่นอนแต่ก็ต้องรออีกทีหนึ่งว่าจะมีวันไหนแต่ไม่ใช่วันที่1แน่นอนเพราะไม่งั้นต้องประกาศแล้วเนาะอ่ะเรามาดูกันคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้านของการงานที่ถูกต้องในดวงชะตาของเราคำว่าถูกต้องเนี่ย ทำอะไรก็ได้นะทุกดวงเนี่ยทำอะไรก็ได้ขอแค่ได้ตำแหน่งดีอย่างเช่นเราชอบงานเนี้ยจำไว้นะเราต้องเลือกงานที่ใช่ไม่ใช่งานที่ชอบเพราะว่าถ้าทำงานที่ใช่จะอยู่ได้นานแต่ทำที่ชอบบางทีเราไม่ถนัดก็ได้หรืออาจจะอะไรสักอย่างคือดวงชะตาไม่ให้เราดูดวงอยู่นะครับเราไม่ได้หมายถึง ฉันชอบอะไรไม่ได้ถามว่าคุณชอบอะไรหรืองานอะไรแต่ผมแค่บอกว่าเรากำลังดูดวง ไม่ได้ถามว่าชอบอะไรเข้าใจไหมครับดังนั้นมันคนละเรื่องถามว่าชอบอะไรมันสามารถพูดในสิ่งที่ชอบได้ครับแต่ถ้าพูดเรื่องดวงชะตาเราก็ต้องเชื่อว่าต้องเอาตามที่ดวงชะตาบอก มี case study คนหนึ่งนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆที่เอามาพูดแต่ว่าเราไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้อะไรนะครับแค่พูดเป็น case study นิดนึงอย่างน้อยคุณก็ได้บุญนะ อย่างนี้ครับมีคนนึงอ่ะมาดู ดวงส่วนตัวเนาะแล้วเขาแบบดูดวงตัวเองดูดวงของผู้ชายสองคน ปรากฏว่าคนที่เขาชอบอะครับ ดูในดวงแล้วมันไม่ใช่ เขาก็เลยแบบสมมติว่าเนี่ยคนนี้เป็นเนื้อคู่อีกคนนึงนะอีกคนนึงเป็นเนื้อคู่แต่คนคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่คนที่เขาชอบอะครับ เขาก็เลยแบบงั้นไม่เอาสักคนก็ หาใหม่อย่างเงี้ยครับคือแบบโอ้กุมกระหมับเลย แล้วคุณจะถามทำไมในเมื่อคุณไม่ชอบในเมื่อเขาเป็นเนื้อคู่คุณเลยนะแต่คุณไม่เอาอะอะไรแบบนี้ครับคือผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม ดูเหมือนเขาก็พอได้นะแต่เอาไปมาก็ไม่เอาอะครับ ประมาณนั้นคือต้องเข้าใจนะครับว่าถ้ามาถามวิชาโหราศาสตร์เนี่ยคุณต้องรับให้ได้ ว่าอาจจะเป็นคนนี้นะคนที่คุณไม่ได้ชอบ แต่เอาเป็นว่าคุณมาถามทีละดวงอย่าถามพร้อมกันเพราะไม่งั้นคุณอาจจะเลือกไม่ถูกก็ได้ครับดังนั้นเนี่ย ต้องมาถามเอาคนที่ชอบก่อนก็ได้มาถามก่อนว่าได้ไหมคนนี้ถ้าไม่ได้ก็โอเคเอาอีกดวงมา แต่ถ้าคุณไม่ชอบคนนี้เลยก็ตัดตกไปเลยนะครับปัดตกไปเลยมันไม่ต้องมาดูคือผมได้เงินผมไม่อะไรหรอกครับแต่แค่ว่ามันเสียความรู้สึกคุณผมก็ไม่อยากจะแบบแค่ว่าคนนี้ไม่ใช่คู่คนรักกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้สึกอะไรนะครับมีคนหนึ่งที่พูดลัคนาพิจิกก็บอกว่าทำไมคนที่รักกันต้องพัดพรากจากกันเพราะผมอยากบอกว่ามฤตยูเล็งลัคนาของคนพิจิกนะครับเข้าพฤษภใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า คนรักกันทำไมต้องแยกจากกันผมรู้สึกไม่ดีมากเลยนะครับบางทีนักพยากรณ์เนี่ยมันอยู่กับคำที่แบบ พวกเนี้ยมัน มันเจ็บปวดใจอะนะครับเพราะว่าบางคนเขาเป็นทุกข์เราก็รู้สึกไม่ดีที่เราพูดแบบนั้นแล้วเราก็ได้แค่แบบปลอบเขาแต่ความรู้สึกไม่ดีของเขาอะมันเป็นไปแล้วว่าหลายคนก็เป็นใช่ไหมกับการพยากรณ์ของผมเนี่ยเนาะก็ต้องขอโทษด้วยก็เอาเป็นว่า เรามาดูดวงเราต้องเข้าใจครับว่ามันอาจจะไม่ได้สมหวังเสมอไปในสิ่งที่เราชอบคุณรู้ไหมว่าสำหรับผมอ่ะไม่เคยได้ของที่ถูกใจ คือพูดง่ายว่า ถ้ามาฟังอ่ะไม่มีดีสักอย่างอ่ะนะครับทุกครั้งเพราะว่า บอกว่าดวงแย่ก็จริงก็ใช่นะครับคือบางแต่อาจารย์บอกว่าไม่มีใครดวงไม่ดีหรอกแต่เข้าใจว่าดวงไม่ดีตลอดไปไม่มีหรอกอันนี้ใช่แต่แค่บอกว่าเราเป็นดวงไม่ดีจริงๆเพราะเราดูเป็นไงอะไรประมาณนี้มีนะคนที่คือถ้าเผื่อมีใครพูดโดยเฉพาะอาจารย์นะครับให้รู้ไว้เลยว่าอาจารย์กำลังปลอบใจมันไม่ใช่จริงอ่ะมันมีดวงไม่ดีกับดวงดีจริงๆเพราะไม่งั้นคนเกิดมาก็ต้องรวยเท่ากันสิไม่มีหรอกคนรวยกว่าเราหรือคนจนกว่าเราไม่มีหรอกถูกไหมครับถ้ามันเท่ากันจริงๆจริงอยู่ว่ามันหมายถึง ความพยายามของเราอ่ะเข้าใจแต่ว่าบางทีพยายามเท่ากัน แต่มันไม่ได้ดีก็มีนะเข้าใจปะ อย่างตัวร้ายเนี่ยเรียนเก่งทำอะไรเก่ง ก็ได้อยู่แค่นี้แต่นางเอกเป็นคน ซื่อๆโกโก้ทำอะไรก็ไม่เป็นแต่ดันได้เท่ากันเนี่ยคุณคิดดูว่า นี่เหรอดวงที่บอกว่าเท่ากันจริงไหม อันนี้ผมมาเผยความจริงนะบางทีอาจจะดูแบบ ให้คุณเข้าใจว่าไม่มีใครโชคร้ายตลอดชีวิตเหมือนคริสตี้กิฟสันเนี่ยเป็นคนร้องไว้นะครับเขาพูดได้ถูกต้องว่าไม่มีใครโชคร้ายตลอดชีวิตแต่ดวงเรามันร้ายจริงอะไรประมาณนี้เนาะโอเคผมมาอยู่จุดนี้ได้ผมก็ถือว่าดีขึ้นนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามันร้ายนะแต่แค่ว่ามัน drop ลงเฉยๆอ่ะที่เรามาดูกันมันจะมี3ประเภทนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วคือแบบพูดแป๊บเดียวจบเลยแต่เราต้องมาดูประเภทก่อนว่าคือมันจะคัดเลือกง่ายอะครับประเภทแรกคือ ดาว อังคารคือตนุใช่ไหม นับไป10ราศีจะเป็นดาวเสาร์ราศีมังกรภพกัมมะคือการงาน เรามาดูกันว่าประเภทแรกไม่มีดาว เราแค่แบบทายมั่วทายแบบพื้นฐานมากๆเลยจะถูกไม่ถูกก็ช่างนะครับ นั่นคือกัมมะเป็นเสาแต่ไม่ได้บอกว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนกัมมะนะอันนี้หมายถึงกัมมะเป็นดาวเสาร์คือเจ้าเรือนนะครับเราจะทายแบบนี้เบื้องต้นเบสิกเราต้องเรียนตรงนี้ก่อน ดาวเสาร์หมายถึง ของที่มันหนักของที่มันใหญ่ ของอย่าคิดลึกของที่มันหนักของที่มันใหญ่ของที่ แค่อะไรอะรกร้างสกปรกอันนี้ไม่ได้เหยียดนะพูดจริงๆนะดาวเสาร์มันคืออย่างนั้นไม่เชื่อลองไปถามคนที่รู้โหราศาสตร์ได้สิ ได้เลยอย่างทำบุญกับดาวเสาร์เนี่ยถวายรองเท้า10คู่10ข้างมันคงไม่โอเคอะเพราะว่ามันเป็นขี้เราต้องเอาเป็นคู่เราจะได้เกิดมามีคู่นะครับหมายความว่าทำจะได้ สนองเราได้เป็นคู่เรื่องของบุญเนี่ยครับดังนั้นเราต้องทำเป็นคู่เหมือนตะเกียบต้องเป็นคู่แต่ว่าเรานับเป็น1ใช่ไหมครับอย่างเช่น1คู่2คู่รองเท้าก็เหมือนกันคนเรามี2เท้าจะให้เอาแบบ 10ข้างมันก็คือดูแบบแปลกๆเนาะเหมือนกับเราไม่มีขาหนึ่งขานะครับดังนั้นเนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยคิดเยอะๆเนาะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับอาจารย์ผมบอกเลยว่า คนที่มีความละเอียดอ่อนในชีวิตมักจะได้ดีแต่คนที่มีความหยาบในชีวิตไม่ได้ด่าคำว่าหยาบหมายถึงว่าไม่ละเอียดนะครับแต่เราเรียกหยาบเนาะหมายถึงงานหยาบๆอย่างเงี้ยครับทำอะไรหยาบๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้หมายถึงหยาบช้าคนละเรื่องนะครับ ทำอะไรหยาบๆมันก็ได้อย่างนั้นนะครับเข้าใจปะเพราะว่ากรรมคือการกระทำสิ่งที่เราทำคือกรรมของเราเข้าใจปะเราทำละเอียดก็ย่อมได้ละเอียดแต่บางทีจุกจิกจู้จี้มากเกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนใครก็ไม่รู้เนาะ ทีนี้ ดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึง ยกตัวอย่างเลย โรงงานอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเจ้าของก็ได้จะเป็นหัวหน้าก็ได้จะเป็นลูกน้องก็ยังได้พวกสาวเย็บผ้าก็เป็นดาวเสาร์แม้กระทั่งอาชีพเย็บผ้าครับตามห้องสูทห้องอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าห้องเสื้อใช่ไหมครับพวกห้องเสื้อทั้งหลายเนี่ยก็ดาวเสาร์เพราะว่าต้องทำกับ จักรเย็บผ้ามันหนักนะครับ บ้านผมยังมีตัวจักรโบราณอยู่หนึ่งตัวพ่อแม่ก็จะใช้ประจำแต่ตัวผมใช้ไม่เป็นอ่ะ ขนาดจักรของทันสมัยก็ยังทำไม่ค่อยเป็นเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำเพราะผู้ชายมันก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอ่ะเนาะแต่บางทีมันก็ซ่อมแซมเสื้อผ้าได้นะครับมันก็ควรจะรู้ไว้คือทำน่ะทำเป็นแต่หมายถึงว่าเอาไปเกาะตรงนู้นเกาะตรงนี้ทำตรงนั้นไม่เป็นเฉยๆแต่ตามจริงอ่ะ เย็บเนี่ยเย็บพอเป็นแต่ไม่เก่งครับ ทางบ้านเนี่ยเย็บได้กันหมดอ่ะแต่ว่าผมยังไม่ค่อยเก่งเลย อ่ะทีนี้ ดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงของรกร้างสกปรกอันนี้ก็ของจริงของแท้ไม่ได้พูดเล่นพวก ขออภัยนะสำหรับใครกินข้าวข้ามตรงนี้นะ คือพวกแบบพนักงานดูดส้วมอะครับคือหมายถึงว่าส้วมเต็มอะแล้วมาดูดอะของเทศบาลน่ะนั่นก็ดาวเสาร์ นะครับ เกษตรกรเกษตรกรรมโอ้ขอโทษคือลืมไปเลยว่าคลิปที่แล้วผมก็พูดดาวเสาร์แต่ลืมบอกว่าเกษตรกรรมได้โอ้คือแบบสมองนี่ คือดาวเสาร์คือเกษตรเลยอะครับคือหลายคนถามชอบถามว่าอาจารย์เบื่องานที่อยู่กรุงเทพแล้วอยากกลับบ้านเกิดไปทำเกษตรทำได้ไหม ก็มีคนทำได้แต่ทำไม่ได้ส่วนใหญ่ถ้าพูดเกษตรมักจะทำไม่ได้กันหมายถึงในดวงอะมันไม่ดีอะครับดาวเสาร์อะ เนี่ยดูดาวเสาร์ถ้าดาวเสาร์ไปเกษตรเนี่ยทำโลดเลยนะครับส่งออกไปเลยอะไรแบบนี้หรือไม่ก็ทำขายไปเลย ดีนะครับสำหรับดาวเสาร์ไปเกษตรนะ แม่ผมจะทำดาวเสาร์ไปเกษตรก็มีที่นาที่ไร่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ต้องแบ่งกันกับ ป้ากับ น้าอีกคนหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็ได้หารครึ่ง <laughs> แบบหาร3ส่วนไปเลยอะไรแบบนี้ครับตามจริงมีเยอะมากของตากายายครับถ้าได้ทั้งหมดนี่แบบโอ้โหรับรองผมรวยแน่ๆแต่ว่าเสียดายต้องแบ่ง3นะครับคือมันกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยอะแต่ต้องแบ่ง3ไง ทีนี้ ดาวเสาร์หมายถึง พวกเกษตรกรรมเนาะหมายถึงพวกผลผลิตทางเกษตรกรรมเช่นผลไม้นะครับ รับซื้อผลไม้มา ไม่ใช่ ต้องปลูกเท่านั้นอ่ะต้องปลูกเท่านั้นจะไปขายไม่ขายก็แล้วแต่ครับจะแบบค้าส่งค้าปลีกได้หมดแต่ขอแค่ว่าต้องปลูกมันขึ้นมาเอง ดาวเสาร์ยังหมายถึง ป่าช้าก็พวกสัปเหร่ออันนี้พูดจริง ก็สัปเหร่อดังๆเนี่ยก็ที่แบบเป็นหนังใช่ไหมก็เนี่ยก็ดาวเสาร์ คนที่เฝ้าศาลคนที่ อะไรอะเกี่ยวข้องกับศาลทั้งหลายเนี่ยครับก็เป็นดาวเสาร์ ไม่ได้หมายถึง ศาลตัวนี้ต้องเป็นศาลที่ใหญ่ อย่าลืมนะดาวเสาร์ต้องใหญ่อย่างที่บอกไปใหญ่และหนักอย่างเงี้ยครับดาวเสาร์จึงหมายถึงเทวาลัยเทวาลัยจะต้อง อลังการนะครับไม่ใช่แบบ ศาลเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะมันคนละอันกันนะครับยิ่งศาลของคนไทยยิ่งเล็กใช่ไหมครับศาลตายายศาลเจ้าที่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นของจีนก็เล็กเหมือนตีจูเอียะเนี่ยครับก็เล็กแต่ว่าเราพูดกำลังหมายถึงเทพฮินดูนะครับ เทวาลัยจะใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ คนที่เฝ้าตรงนั้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นดาวเสาร์เหมือนกัน แต่ตามจริงเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับดาวเกตด้วยนะครับสำหรับของโบราณเนาะอันนี้มันต้องดูดาวประกอบนะครับไม่ใช่ดูแค่ดวงเดียวนะอย่างที่บอกไปมีดวงเดียวก็ได้หลายดวงด้วยก็ได้บางคนชุมนุมกันตั้งหลายดวงอยู่ในราศีมังกรเช่น 4-5 ดวงอย่างเงี้ยก็มีดังนั้นเนี่ยให้แปลทีละดวงไม่ใช่ว่าเอาแค่ดาวเสาร์เป็นเกษตรแล้วจบนะครับบางคนแบบไม่มีอันไหนดีเลยมีแต่ดาวกองกันเนี่ยดีอันนี้เราก็ต้องมาพิจารณาทีละตัวนะครับว่าเสาร์ถูกกับพุธเป็นยังไง มีอาทิตย์เข้าร่วมเป็นคู่ศัตรูเป็นยังไงหักล้างกันเองอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับดูทีละดวงแปลทีละดวงดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มาขนาดเรียนโหราศาสตร์มายังยากเลย ถ้ามีดาวหลายๆดวงแต่หมายความว่าถ้าเป็นดวงเดียวอันนี้ตอบได้ง่ายแค่ได้ตำแหน่งไง คนเรียนโหราศาสตร์มาต้องรู้อยู่แล้วว่าได้ตำแหน่งคืออะไรเกษตรมันมีทุกตำแหน่งนั่นแหละทุก12ราศีนะครับอย่างน้อยมันต้องได้แหละแต่มีคนไม่ได้เกษตรก็มีนะครับ แต่ไม่ได้เกษตรก็ต้องได้อุดไม่ได้อุดก็ได้มหาจักรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มหาจักรก็ต้องราชาโชคอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องได้แต่ว่า คือใครไม่ได้สักตำแหน่งนี้คือถือว่าสวยมากๆอ่ะขนาดผมว่าดวงไม่แย่แล้วนะผมยังมีตั้งหลายตำแหน่งไง ยิ่งนวางยิ่งดีมากนะครับแต่ว่าราศีจักรเนี่ยค่อนข้างดวงไม่ดีแต่ตามจริงมันเข้าวัยนวางแล้วนะครับตอนนี้ ก็ดีขึ้นไงที่มาอยู่จุดนี้ก็คือดีขึ้นไงนะครับทีนี้ประเภทแรกจบเรามาดูประเภทที่2ประเภทที่2คือสมมติดาวเสาร์เป็นเกษตรก็คืออย่างที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดได้เลยนะครับอันนี้คือยกเว้นดาวเสาร์ดวงเดียวที่จะมีหมายถึงความหมายทั้งหมดนี้ทีนี้เราจะพูดอีกดวงหนึ่งที่มีงานเยอะที่สุดก็คือดาวพุธ คือดาวพุธถ้าอยู่ในเรือนกัมมะคือราศีมังกรเนี่ยปังผมก็มีดาวพุธในราศีกัมมะแต่ไม่ใช่ มังกรนะครับคืออย่างนี้ ดาวพุธเนี่ยมันได้ตั้งแต่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยยัน เขาเรียกอะไร กงสุลหรือไม่ก็เป็น อะไร ลืมอีกแล้วเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย คลิปที่แล้วอะ นักการทูตนะครับนักการทูตหมายถึงตั้งแต่พ่อค้าแม่ขายยันนักการทูตนะครับหมายถึงไกด์มัคคุเทศก์ก็ได้เพราะมันเป็นล่ามแปลภาษานะครับ รับแปลภาษาก็ได้นะครับคือดาวพุธเนี่ยมันคือการพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมเอกสารสัญญา มันครอบคลุมในชีวิตเราไปหมดแล้วอะดาวพุธเนี่ยค้าขายเราต้องเจอทุกวันถูกไหมครับเราซื้อข้าวเขากินอย่างบางคนทำงาน ออฟฟิศมันไม่มีเวลาทำถูกไหมครับมันจะวิ่งไปกลับบ้านก็ไม่ได้เพราะหยุดแค่ชั่วโมงเดียวพักชั่วโมงเดียวแล้วก็ต้องไปซื้อในโรงอาหาร ในที่ที่เราทำงานใช่ไหมครับหรือไม่ก็ออกไปข้างนอกก็ได้แล้วแต่เราสมมติเราไม่ชอบในวันนี้เราไม่มีอะไรกินเลยเราไม่ชอบเราก็ไปซื้อใกล้ๆโรงงานใกล้ๆออฟฟิศเราอย่างเงี้ยครับ ก็คือดาวพุธเหมือนกันเห็นไหมครับการสื่อสารคือครูหมายถึงไกด์นะครับหมายถึง ผู้นำทางเราอะนะครับตามจริง GPS ก็คือดาวพุธนะครับแล้วก็เนี่ยคอนเทนต์ทั้งหลายเนี่ยที่ใน YouTube เนี่ยก็คือ ดาวพุธแพลตฟอร์มก็คือดาวพุธบางคนบอกว่าเอ้าไม่ใช่ดาวราหูหรออย่างคอมพิวเตอร์อย่าง พวก Shopee Lazada นะครับ ผมจะบอกนะราหูคือคอมราหูคือออนไลน์คือ ออนไลน์อย่างเดียวแม้กระทั่ง Delivery ยังเป็นดาวพุธเลยครับ เนื้อหาคอนเทนต์เป็นดาวพุธนะราหูเฉยๆอย่างมันก็คือเหมือนคล้ายๆกับ อินเทอร์เน็ตที่มันปล่อย อยู่ในอากาศเป็น Wi-Fi เนี่ยก็แค่นั้นเองนั่นคือราหูนะครับแต่ราหูไม่มีคอนเทนต์ คนละเรื่องกันนะครับอย่างงนะคือหมายความว่าใครทำคอนเทนต์เนี่ยจะต้องมี พุธกับมีดาวราหูนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องกลุ่มกันเพราะว่าถ้ากลุ่มกันเดี๋ยวจะเป็นคู่ คดีความนะครับเราอย่าเอาสัมพันธ์กันแต่หมายความว่า อย่างเช่นดาวพุธอยู่ตรงนี้ดาวราหูอยู่ตรงนี้ก็จบเพราะมันเหลื่อมกันตามจริงดาวราหูจะเล็งมาที่อาทิตย์ใช่ไหมครับแต่ดาวพุธมันหลบมาหนึ่งก็แปลว่าได้นะครับโอเคแต่ว่าถ้าเป็นราศีเมษไม่ได้เพราะว่าดาวพุธตกอริทำไม่ได้นะครับคืออย่าตกอริมรณะวินาศเพราะไม่งั้นทำไปก็ตกนะครับ อ่ะทีนี้อะไรอีก ดาวพุธเนี่ยยังหมายถึง นักร้อง ประชาสัมพันธ์ โฆษก นักอ่านข่าวแล้วก็ เกี่ยวกับแพลตฟอร์มทุกอย่างได้หมดนักคือหมายถึงทำโปสเตอร์คือขนาดไหนลงพิมพ์นะครับลงพิมพ์ก็จะเป็นดาวพุธแต่ต้องบวกดาวเสาร์เข้าไปด้วยมันต้องดีทั้งคู่ถ้าไม่ดีทั้งคู่บางทีเครื่องจักรมันเสียบ่อยถ้าดาวเสาร์ไม่ดีแต่ดาวพุธดีเนี่ยก็คือทำได้นะแต่เครื่องจักรจะต้องแก้ต้องผิดพลาดบ่อยนะครับเพราะดาวเสาร์ไม่เด่นแต่ถ้าพุธเด่นดาวเสาร์เด่นทำลงพิมพ์ไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันต้องดูประกอบกันไม่จำเป็นต้องกลุ่มกันแต่เราต้องสมมติดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตรแต่เป็นอริ ก็ได้นะแต่มันต้องดูงานบางประเภทไม่ใช่ได้ทุกประเภทแต่สิ่งพิมพ์ไม่ดีถ้าตกอริแบบนี้นะครับอย่างดาวเสาร์เป็นเกษตรดาวพุธอยู่ตรงนี้แล้วกันอ่ะถือว่าดีเพราะยิ่งสหชะยิ่งดีเลยเพราะมันหมายถึงป้ายประกาศอย่างหาเสียงอย่างเงี้ยก็คือสหชะดาวพุธตกสหชะเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับส่วนประเภทที่3เราจะไม่พูดถึงแต่เราจะบอกแค่ว่าดาวเสาร์ไปอยู่ที่ไหนก็ทำตามนั้นแต่บวกภพเรือนเข้าไปด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าสรุปคือทำดาวดวงไหนก็ได้ขอแค่มีตำแหน่งนะครับมันเด่นก็พอในดวงชะตาของเราเนาะประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ